ไปเพิ่มดีกว่า ขอเพิ่มจัมนะฮะจัมแล้วก็
そうさ神の間に間に仰せのままに誰だって地球
เรา ปีกกันเอง ปิด jetpack กัน
を愛してる。
ปิด jetpack โอเคนะก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้อยู่ผม พีคุง Channel เช่นเคยนะฮะ ถึงจะไม่เคยอยู่ด้วยกันก็ตามทีนะฮะ เออปิดผิด ก็วันนี้เราอยู่กับช่วงรีวิว mod นะฮะ by พีคุง เราวันนี้ mod ที่อยู่ด้วยก็คือ mod เอส เอ โอ นะฮะ หรือ Sword Art Online ที่เรา รู้จักกันนั่นเอง ขออนุญาตเก็บของแบบอนุญาตคืออะไร What อนุญาตเก็บของนะฮะ ขออนุญาตเก็บของ ก็ mod นี้นะฮะ เป็น ไม่รู้ว่า craft ได้หรือเปล่านะ craft ไม่ได้ดิเออ craft ไม่ได้นะฮะ แต่เป็น mod ที่ใช้คำสั่งจากตรงนี้ พอเราเข้าเกมมาปุ๊บ เนี่ย เห็นไหม มันจะมีคำสั่งให้เรา เอ้ย ผมไม่รู้ว่า ผมยังไม่ลองนะ ลองเก็บของดูก่อนแล้วพิมพ์คำสั่งอีกรอบหนึ่งได้หรือเปล่า คำสั่งก็คือ ไม่ต้องบักนะ ทับ พิมพ์ใหญ่นะครับ S A O โอ โอเคได้เว้ย โอเคนะฮะ เราก็จะมาดู นี่นะฮะ เป็นดาบของ kirito ใช่ไหม นี่ ดาบของ kirito รู้สึกจะไม่ใช่ภาษาอังกฤษปะ เนี่ย ใช่ ไม่น่าใช่ภาษาอังกฤษนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจ นี่เลย อันแรก เราใส่ชุดเกราะกันก่อน จะดูว่าเพิ่มอะไรบ้าง เดี๋ยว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  What skin ท่านผู้ชมฮะ ดูนะฮะ แต่ทำไม skin ผมกลายเป็น kirito ฮะ ผมไม่เข้าใจ ผมไม่ได้อยากเป็นเขาซะหน่อย คิริกายะ นามของข้าคือคิริกายะคาสุโตะนะฮะ เดี๋ยว ถ้าเหมือน skin มันใหญ่ไปนะ ลองถอดหัวดิ <laughs> ว้า แม่ง จี้ว่ะ ตัวเท่าควายหัวนิดเดียว เป็นนายเป็นคนที่มีสมองน้อยนะพีคุง หัดกินปลาแซลมอนเยอะๆมั่งสิ เอ๊ะ แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับปลาแซลมอน เออนะฮะ เรามาใส่เหมือนเดิมกันดีกว่า ช่างมันนะ เป็น kirito สักพักหนึ่งก็ได้ เออชุดเกราะนี้นะฮะ ที่เพิ่มก็คือนี่ วิ่งวิ่งไวไม่เพิ่มดีกว่า อ่าเพิ่ม jump นะฮะ jump แล้วก็เบาดุจขนนกปะ speed อะเออ texture pack มันทำให้งงนะฮะ นี่ texture pack Dragon Dance นะฮะ มังกรเต้นเลยทีเดียวเชียว นี่นะฮะ เป็น texture pack ที่มังกรถึงก็เต้นและตัวอื่นล่ะครับ จะเหลือเหรอ เอ้ยเออ critical ไม่ต้องไม่ต้องกระโดดก็ได้วะ อันนี้นะฮะ มันมีติด speed นะฮะ มันจะไม่ลดเห็นไหมใช่ และ jump boost กระโดดสูง regeneration เพิ่มหัวใจเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ไฟ นะฮะไฟ อันนี้ damage อยู่ที่ประมาณ ห้านะฮะ ผมไปดูมาแล้ว damage อยู่ที่ประมาณห้า ลองตีสัตว์ตัวเอ่อพวกซอมบี้อะไรพวกเนี้ย ตีประมาณ สามสี่ ครั้งตาย เอ๊ะ หก หก หกดิเออ damage อยู่ที่ประมาณหกใช่ และอันนี้ก็คือนะฮะ โป๊ะ อันนี้มัน ถ้า เขาเรียกว่าอะไรอะเราได้รับ full damage นะฮะ หรือ ได้รับ damage เนี่ย จนหัวใจเราลด แต่มันก็คงจะไม่ลดหรอก มึงใส่ชุดเกราะเนี่ย อยากดู Kirito มันโดนตีแล้วหัวใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหรอ บ้า ใครมาทำ mod วะเนี่ย เดี๋ยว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  โอ้มันอันมันก็มีแค่นี้อะนะ วิธีค้าก็ไม่มีบอก เออ ไม่มีจริงเนี่ย เห็นไหมตกจากที่สูงก็ไม่เป็นไรเลือด regen เรื่อยๆ พูดเลย เนี่ยปิดคลิปกันดีกว่า โอเคเราก็ขอลากันไปแบบหัวเล็กๆนะฮะ ก็ ลากันเพียงนี้ บาย